สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้พามาชมบ้านสวนในงบนะคะ 100,000 ต้นๆนะคะ เท่านั้นเองนะคะ รวมช่างรวมอุปกรณ์ หลังนี้สร้างเสร็จนานแล้วนะคะ ประมาณ 3 ปีได้นะคะ จะเป็นบ้านสวนทรงกระทัดรัดนะคะ หากมองจากด้านหน้านะคะ ก็จะกว้างมากนะคะ ปลูกหลากหลายอย่างมากค่ะทุกคน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เดี๋ยวบุหงาให้ชมจากด้านข้างนะคะ ก็ด้านข้างนั้นจะเป็นด้านขนาดนะคะ 4 เมตร ความสูงนะคะ ยกพื้นสูง 60 เซนติเมตรนะคะ บ้านจะเป็นโทนสีครีมนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ยกพื้นสูง 60 เซนติเมตรนะคะ สีครีมตัดสีน้ำตาลนะคะ ทุกคน จะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ 2 สเต็ปก็จะมีในส่วนของกันศาสตร์ด้านหน้านะคะ ทุกคน โครงสร้างจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ หากมองจากด้านหน้านะคะ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนที่ยื่นมาด้านหน้านะคะ ที่เป็นกันศาสตร์นั้นจะยื่นประมาณ 2 เมตรนะคะ ทุกคน ในส่วนของบันไดทางขึ้นก็จะเป็นลักษณะนี้ปูพื้นด้วยกระเบื้องนะคะ ภายในก็กระเบื้อง บรรยากาศดีมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนยางพารา แล้วก็มีโรงรีดยาน้ำยางด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ในฝั่งด้านซ้ายนู้นก็จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีนะคะ ฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ทุกคน ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ ในส่วนของกระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องนะคะ ลายไม้ ประตูทางเข้าจะเป็นประตูบานเลื่อนซ้ายขวา ต้องขออภัยนะคะ วันนี้เจ้าของบ้านบอกไม่สะดวกให้เข้าไปภายในนะคะ ก็จะมีในส่วนของฝ้าเรียบนะคะ มีเดินไฟเบ็ดเสร็จนะคะ ขนาดภายในตัวบ้านก็จะเป็นหน้ากว้างฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด นี่นะคะ ขนาด 3.5 เมตรนะคะ ทุกคนก็จะเป็น7คูณ4นะคะ มองจากฝั่งนี้จะเห็นชัดในส่วนของดั้งจะสูงประมาณนะคะ ทุกคน ครึ่งเมตรนะคะ หรือ 50 เซนโดยประมาณนะคะ ทุกคนก็ยื่นซ้ายขวา 1 เมตร ด้านหน้านั้นจะยื่นเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นกันสาดหน้าบ้าน หลังนี้กำลังเหมาะนะคะ ในงบแสนต้นๆนะคะ ทุกคนรวมช่างรวมอุปกรณ์นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนนะคะทำครัวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีตัดกันดีมากๆนะคะ ในส่วนของสีครีมตัดสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ด้านบนในส่วนของกันสาดจะเป็นสี ธรรมชาตินะคะ ออกสีเหลืองอ่อนนิดนึงนะคะ ทุกคน ก็จะมีบัวนะคะ บัวก็ตัดสีสวยงามนะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกสีขาว นี่นะคะ ทุกคนฝั่งด้านนั้นก็จะเป็น โรงรีดยาน้ำยางเนาะนะคะ ทุกคนหลังนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวบ้านอย่างเดียวนะคะ ขนาด7คูณ4นะคะ ทุกคนแล้วก็ฝั่งด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำจะอยู่ภายนอกบ้านนะคะ ทุกคน ก็งบประมาณนะคะ มีสร้างบ้านสร้างห้องน้ำแล้วก็ในส่วนของโรงรีดน้ำยาง งบทั้งหมด 200,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคนแต่ถ้าคิดเฉพาะในส่วนของ บ้านนั้นจะเป็นงบ 100,000 นิดๆนะคะ เจ้าของบอกภาพรวมเพราะว่าอะไรนะคะ สร้างมาแล้ว 3 ปี แต่ทุกคนค่ะ 3 ปียังสวยอยู่เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ วันนี้บุหงาขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับทุกการติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บุหงานะคะ ติดตามกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมีคลิปดีๆมานำเสนอใหม่ วันนี้นะคะ ขออภัยที่ไม่สะดวกเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ ก็เป็นกระเบื้องทั้งหมดนะคะฝ้าเรียบเดินไฟเรียบร้อย โอกาสหน้ามีคลิปดีๆมาเจอกันใหม่อีกนะคะ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ